ค่ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี
ฮะ มันวุ่นวาย
คือบ้านนี้เขาวุ่นวายกันทั้งวันเลยนะคะกิจกรรมเยอะมากแล้วเดี๋ยวล่าสุดนะคะ ระหว่างบ้านมาโรงครัว เขาขุดหลุมค่ะเขาขุดหลุมกลางลานบ้านอ่ะ ขุดทำไมอ่ะ อยากรู้ไหมคะ หลุมค่อนข้างใหญ่นะคะ
มันยังเหนียวอยู่
พี่กำภูขุดหลุมทำไมอ่ะ
อันนี้จะปลูก สะเดา
ฮะ
ปลูกสะเดาแบบปลูกปุ๊บกินได้ปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว สะเดาอะไรมาปลูกอยู่กลางบ้านแล้วพี่ว่าต้นสะเดาเนี่ยมันให้ร่มเหรอ
มันให้ร่มลำไร ให้ร่มลำไรแล้วเราสามารถแต่งสวนแถวๆนี้ได้
เดี๋ยว
แต่ถ้าให้ร่มทึบเลยมันก็ปลูกอะไรไม่ได้ไง
เอา
แล้วที่สำคัญคือสะเดากินได้ตลอดทั้งปี
สะเดาที่ไหนกินได้ทั้งปีมันออกดอกปีละครั้ง
ก็คุณไปกินดอกมันทำไมล่ะกินใบมันด้วยสะเดาเนี่ยอร่อยที่สุดคือใบ ไม่ใช่ดอก
เอาแล้วทำไม โอ้ เอาบ้านเขา เชื่อว่าหลายคนไม่เห็นด้วยนะคะกับการปลูกสะเดาตรงจุดนี้ เพราะว่าที่มันมีเยอะแยะข้างในนู่นก็มีตรงนี้
พ่อแหวงเห็นด้วยไหมพ่อแหวงเห็นด้วยไหม
ข้างหน้าก็มี
พ่อแหวงเห็นด้วย
ถามพ่อดิ
ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยทำไมไม่เห็นด้วยทำไม
ก็รถมันเลี้ยวไม่ได้ไง
รถเลี้ยวไม่ได้รถเลี้ยวไม่ได้
ถอยออกอย่างเดียว
เออ ถอยออกอย่างเดียว โอ้โห
คือจะกลับรถไม่ได้
พอแล้วตะลิน พอแล้วเอานี่ขึ้นก็พอแล้ว
แล้วดินก็ไม่ได้ดีด้วยนะตรงเนี้ยเพราะว่า
ดินไม่ค่อยดีครับเป็นดินเหนียว
มันเป็นดินที่ถมด้วยไง ถมไม่รู้กี่ชั้น
พอแล้วมั้ง ลินเนาะ
ก็เงิน10,000ของแม่ซื้อดินมาถมตรงเนี้ย จำได้ แล้วก็ขุดเอา อันนี้ได้อะไรคะพี่ลิน ปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยไส้เดือนโรยลง เขาพยายามบำรุงดินนะคะเพราะมันเป็นดินเหนียวแล้วก็ดินถม สะเดาต้นนี้มันจะโตได้ไปแค่ไหนเพราะว่าดินมันเหนียวมาก
เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนตอนนี้ก็ปูนขึ้น
นี่คือต้นสะเดานะคะ โอ้โห ประมาณ2 เมตรนะ เกิน
ปลูกปุ๊บกินปั๊บ
เอาคุณแม่มาทำพิธีหน่อยนะ
คุณแม่มาเจิมหน่อยแล้ว
คุณแม่เป็นคนมือเย็น มาจริงด้วย
นี่ปลูกปุ๊บกินปั๊บเลย
มาจริงด้วยแม่ทองนาคมาแล้วค่ะอุ้ยเดินอย่างกับคนสาวๆเลยนะเนี่ย นี
ป่ลูกปุ๊บได้กินปั๊บเลย
มั่นก่อนเกี่ยวดูมัน
มันไหมแม่ ปลูกปุ๊บกินปั๊บนี่
<laughs>
นี่ มันแม่อ่ะ แม่ลองเคี้ยวดู
กินได้ไหมคะ
เอ้า
ไปคิดควรหนึ่งเลย
อุ๊ยตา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 ยเสียดายได้บาทนี่ อร่อยเลยอ่ะ อ๋อแม่กินแล้ว
กินแล้ว
แม่บอกสะเดามันแม่ชิมตั้งแต่เช้าแล้ว
สะเดาพันธุ์ปลูกปุ๊บกินปั๊บ
อ้าวคุณรัชนี นี่ บอกแล้วพันนี้ติดปลูกปุ๊บกินปั๊บ
<laughs> ไม่มีใครสนใจต้นสะเดาเลย
ยืนถืออยู่ตั้งนานนะ
มาปลูกสะเดากันต่อนะคะ
โอ้อันนั้นเป็นโฆษณาขั้นเวลา
นู้นแหละหาตรงนี้
เดี๋ยวมันก็มาหากัน เพราะกลัวดอกมันหล่นหมดไงระหว่างเดินทางมา
เดี๋ยวราคาตกนะ
ถ้าใครอยากได้พันธุ์นี้สั่งจองไว้ inbox ไว้เลยนะ
inbox ว่า
inbox ว่า
<laughs>
สะเดาพันธุ์ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บ เพราะเดี๋ยวจะหาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเนี่ยพันธุ์นี้มันพันธุ์พิเศษเพิ่งค้นพบนี่
กินได้เลย ไม่ต้องล้าง
ปลูกปุ๊บกินปั๊บพันธุ์นี้นะฮะ
อ่าฮะ มันไหม
ก็กินได้เนี่ยเห็นไหมมัน
ขมไหม
ไม่ขม
แต่งั้นเอามาโอเคละ ซื้อมาแพงด้วยได้ข่าวว่าแพงเชียวเดี๋ยวนะคะดูคุณกำภูเขาทำต้นเอียงนะคะ เอียงทำไมอะคะ
คือ
ตั้งคืน
เอานะ
น่ะ พ่อบอกให้ตั้งขึ้น
เอา
ตั้งจนมันสูง
ปลูกต้นไม้เอียงหน่อยมันจะเป็นไม้เตี้ย
บ้านนี้ไม่เคยเห็นตรงกันสักเรื่อง
เอานะเสื้อหลด
แต่เขายอมรับความเห็นที่แตกต่างนะคะประชาธิปไตยสุดท้ายกำภูชนะทุกเรื่องค่ะ
คนมาเขาก็จะได้ถามว่ามึงปลูกต้นไม้ยังไงไว้
<laughs>
มันก็เป็นคำถามแล้ว มันก็ต้องอธิบาย
พอทุกคนลงก่อน
ยังไงนะ เอาจอบดีกว่าพ่อ
เป็นพิธี
ใช้จอบใช้จอบ
อ๋อเอาจอบดีกว่า
เอารีบเอาลงฮะมันร้อนคนถือเนี่ย
<laughs>
แดด
อันนี้ปลูกเสร็จแล้วเหรอปุ๋ยแค่นี้เหรอ
ไม่ได้ซื้อมาใส่เพิ่มครับ
เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาทับเพิ่มหน่อยปุ๋ยหมดแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันแค่
อืมโอ้
มาตัดแต่งเราไม่ต้องตัดแต่งแต่ปล่อยให้ทุกกิ่งมันขึ้นไปตามฟอร์มของมัน จะไปตัดทำไม กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้
ให้ดูมุมนี้นะคะนี่บ้าน นี่ต้นสะเดา และนี่คือโรงครัว
ไปตรงนี้
ให้รถกลับรถยังไงนะ เป็นวนเวียนเหรอ
ถอยถอยปึ๊บ รถก็เข้าซอง เข้าได้สองซองเลยนะฮะ ซองนี้
ซองนี้
ซองโน้น
ซองโน้น
ซองละสองคัน จะ
เอ้ยไม่ถึง
ปัญหาคือจะไปหารถที่ไหนมาใส่แค่นั้นแหละ
ไม่มีรถจอดครับ
<laughs>
ไม่มีรถหรอกพูดไปงั้นแหละ
เพราะไม่มีตังค์ซื้อครับ
ฟางนี่แหละดีที่สุดละ
เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บ ไม้
ฟางใส่เยอะๆนี่แหละ
อุ้ยเลยฟางครบเลยครับ นี่
บ้านนี้กิจกรรมเขาเยอะ นี่มาอยู่นี่นี่งานทั้งวันเลยนะเนี่ยทำงานกันไม่ต้องหลับต้องนอนกันกลางวัน
เดี๋ยวปักนี้ก่อนเพื่อความมั่นคง
เดี๋ยวจะ
เพื่อความมั่นคง
มีเพื่อนเข้ามาอีกต้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาเหงา
ปลูกยังไงอีกอะ
อีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้พอ
<laughs> พี่โจ
อีกต้นหนึ่งคือเผื่อผมไม่ได้มาพี่ลินอยู่ตรงนี้นะ
พี่โจ
ตรงเสาพอดีพี่โจ๊ก
ตรงนี้
ใช่ปะ
พี่โจ
ถอยไปทางนู้นละ
เอาตรงเสาพอดี
พอเลยเอาต้นเดียวพอ
ต้นเดียวยังไม่
เอาจริงๆ
อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
ปลูกถอยไป
เออปลูกเข้ามาจะได้ไม่มีไม่ข้างในดีกว่า
ปลูกถอยไปทางนู้นทางนี้มันกว้างแล้ว
ข้างในมีต้นปีบแล้ว
ไม่ใช่
มันกว้างอยู่นี่
มันกว้างอยู่
มาถึงก้อนยอดหินมาครับไฟฟ้า
เขาใช้ ไม้ ลำไม้ไผ่ดามไว้นะคะ โอ้พี่ลินนี่เป็นคนแข็งแรงมากนะ ใช้แรงตลอดเวลามันก็เลยมีกำลังนะ ส่วนนี้คือ <laughs> ใช้ปาก คนนี้ใช้ปาก อีกต้นหนึ่งปลูกไหนนะ
ตรงนี้ครับ
เอาละสิ
ปลูกละลามองน้ำไหลมา
อีกต้นเดียวอีกต้นเดียว
แม่บอกเอาตรงนี้
ตรงนี้แหละแม่
ตรงน้ำ
กำลังพอดีสวย
มันอ่างหลดเนี่ยว่า
ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ไม่อ่างไม่เอ่งอะไรหรอก คือ เราจะปลูกไม้กินเป็นไม้ประดับ เราจะไม่เอาไม้ประดับ ทั่วๆไปเราจะเอาไม้กินเป็นไม้ประดับเนี่ยมา กอมันใหญ่มากแล้วก็ถอนมาทำกับข้าว
เพราะฉะนั้นรอบๆนี้พี่จะเป็น สวนครัว
ใช่ครับจะเป็นสวน
ตัวจริงๆนะครับ
ไม้ที่กินได้หมดเลย
เดินมาจากครัวก็เด็ดเอาได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
หลักๆจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ฮะ
โอ้
แม่ครัวเด็ด
โห เดี๋ยว
รอบหนึ่ง
ไหวไหม
ดูดินก่อนจอบพังแล้วครับ
หรือเราจะใช้ สวยไหมครับ
ไม่รู้ มีอยู่ต้นเดียวจะสวยได้ไงล่ะคะ
<laughs> ใช่มันมีต้นเดียวไงเราขนมาไม่ได้ เดี๋ยวต้องขนมาอีกที
อ้าวดูวิวนี้นะคะ รอบๆนี้ก็จะให้เป็นสวนสมุนไพร พืชผักสวนครัว รอบๆโรงครัวเขาเนี่ยนะอ่ะเริ่มต้นจากขาต้นนี้ก่อน
ใบมะกรูดตามมา
เดี๋ยวใบมะกรูดตาม โอ้
ให้น้ำเขาหน่อยครับให้ชุ่มชื้นหน่อย
โห นี่ค่ะโอ้น้ำลงเยอะเลยนะ ยังพายเรือได้อยู่ป่ะไม่รู้ เนี่ยต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะน้ำจะหมดแล้วไม่รู้จะพ้นแล้งหรือเปล่าเนี่ย
ก็เล่นสู่พูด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 เลยโอ้ย
นี่ต้นสะเดากลางดอนเริ่มแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ
อย่าลืม inbox มานะฮะ สะเดาพันธุ์ปลูกปุ๊บออกดอกปั๊บกินปุ๊บ
เอาละค่ะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่กำภูพยายามที่จะปลูกต้นไม้นะคะกลางวันแดดแดดแสกๆเนี่ยยังไม่หยุดเลย เพราะว่านานๆเขาจะมีเวลาว่างทีนะคะ อ่ะพื้นที่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะมีต้นไม้ขึ้นเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูค่ะ
โดบก่อนโดบก่อน
แต่ว่าเย็นนี้นะคะอย่าลืมนะคะสะเดาลวกลวกมากินกับน้ำพริกด้วยนะต้นที่ปลูกเมื่อกี้
ร้อนๆก็ชื่นใจดีนะ
ค่ะ โอเคนะคะพี่หมอง
โอ้ไม่ได้นะช่วงเนี้ย
<laughs> โอ้ทำไมไม่ใส่หมวกไปเลยล่ะคะทำงานกลางแดดอ่ะ อ่ะนี่ให้อ่ะให้ใบนี้เดี๋ยวไปหาเอาใหม่
ไม่คุณรัชนีใส่ไปเถอะ
ใส่เรามีเขามีหมวกมาเขามีหมวกผู้หญิงมานี่หมวกผู้ชาย
นี่เขายังชั่วหน่อย
ค่ะ ฝากกดติดตามกำภูรัชนี Official ไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ